แม่โอ๊ไปชอบออร์แกน แต่ออร์แกนเป็นวรรณะจัณฑาล หรือเป็นวรรณะ แพทย์ ค้าขาย แต่แม่โอ๊รับราชการเป็นวรรณะพราหมณ์ และแม่โอ๊ไปชอบออร์แกนวรรณะค้าขาย ถ้าโดยระบบอินเดียเราไม่มีสิทธิ์แต่งงานกัน เพราะอะไรแม่โอ๊ต้องเอาคนที่เป็นคนศาสนาพราหมณ์ด้วยกันเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์จะไปเอาวรรณะที่ต่ำกว่า หรือสูงกว่าแม่โอ๊ เพราะมันเป็นความเชื่อว่าถ้าใครข้ามวรรณะปุ๊บ คนนั้นเนี่ยจะกลายเป็นจัณฑาลหรือจะกลายเป็นคนที่ อยู่นอกศาสนา ไม่มีศาสนาไม่มีลัทธิแล้วก็จะตกนรก คือจะไม่ได้ผุดจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก หรือถ้าโมแต่งงานกับออร์แกนโมไม่เชื่อเรื่องระบบวรรณะโมไม่สนใจ แต่งงานกับออร์แกนปุ๊บลูกของแม่โอกับออร์แกนออกมาจะกลายเป็น จัณฑาล ซึ่งจัณฑาลก็ไม่สามารถไปทำอาชีพอื่นได้ นอกจากขอทานเท่านั้น นี่ไงเห็นความเชื่อของเขาไหม พอความเชื่อเขามีแบบนี้จึงทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าสภาพแวดล้อมของเขาเป็นแบบนั้น เช่น เมืองเป็นแบบนี้ มีวิธีคิดแบบนี้ ขายของแบบนี้ ยังมีช่าง18หมู่แบบนี้ ยังมีอย่างนี้ อย่างนี้ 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 แต่โมก็จะย้อนมาว่า เอ๊ะ แล้วศาสนาพุทธเนี่ย มีความเชื่อ แบบนี้บ้างไหม ที่เชื่อเหมือนกันกับศาสนาเมื่อกี้คือเชื่อเรื่องอะไรลูก เชื่อเรื่องบาป ฮินดูพูดไหม พูดเรื่องบาปไหม พูดเรื่องบาป แต่ศาสนาพุทธพูดเรื่องชำระบาปไหม ไม่พูดเรื่องชำระบาป แต่ฮินดูพูดเรื่องชำระบาป แค่ไปอาบน้ำก็ชำระบาปได้แล้ว ถูกไหม โอ้โห บาปมันเหมือนกับว่าเป็นขี้ไคลติดตัวเราเนาะ แค่ล้างแล้วก็ออก แต่ความจริงแล้วพุทธพูดว่า บาปเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ภายนอก แต่บาปมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ข้างในนะ อันนี้เราจบเอาไว้แค่นี้ แต่ให้แค่รู้ว่า เนาะ มันมีวิธีคิดกับความเชื่อ มันเลยต่อยอด พระพุทธเจ้าจึงไม่มา ประทับที่พาราณสี เพราะมีความเชื่อของศาสนาฮินดู พราหมณ์ฮินดูเก่าอย่างยั่งยืน และไม่สามารถลบล้างระบบวรรณะได้ พระองค์จึงเสด็จออกจากนอกพาราณสี ไปยังหัวเมืองรอบๆ ไปยังเมืองรอบๆ และไปประกาศธรรมเมืองรอบๆ จนกระทั่งกระเด็นไปถึงเนปาลในปัจจุบัน พระองค์ไม่ยอม เพราะพาราณสีไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อได้ เพราะเขาคิดว่าความเชื่อนั้นคือความจริง พิสูจน์หรือไม่สูจน์ไม่รู้ แต่พระองค์กำลังจะบอกว่าความเชื่อไม่ใช่ความจริง ความจริงคือต้องพิสูจน์ เช่น พิสูจน์ว่าวัฟเฟิลอะไรนะ อะไรนะวัฟเฟิลใช่ไหมไอศครีมอะไร
ชิฟฟ่อน
ชิฟฟ่อนอร่อย เพราะอะไร เพราะชิมแล้วแต่มันรู้สึกประทับใจเพราะนึกถึงคนทำมีความรักอันนี้พิสูจน์มาแล้วพระพุทธเจ้าให้พิสูจน์แบบนี้แต่ถามว่าไปอาบน้ำทุกวันแล้วบาปมันจะหายไปหรือเปล่าทั้งที่ก็ยังตียุงอยู่ ทั้งที่ก็ยังไปขโมยอยู่ทั้งที่ก็ยังพูดไม่ดีอยู่ทั้งที่ก็ยังไม่เคยดูแลพ่อแม่อยู่ ไปอาบน้ำทุกๆวันบาปตัวเนี้ย ที่ไม่เคยทำความดีเลยมันจะช่วยไหม ไม่ช่วย ถูกปะเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปทานข้าว